ไม่อะเราไม่เล่นกับคนจน ออกไป สกปรก โอ๊ย
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเลิฟ
เอ้า แล้วนี่แกจะมาโมโหใส่ฉันทำไมเนี่ยหืยไปดีกว่าน่ากลัวน่ากลัว
แกนี่ไม่เปลี่ยนจากเมื่อก่อนเลยนะ ชอบดูถูกคนอื่นยังไงก็ยังดูถูกคนอื่นอย่างนั้น
ทำไมอ่ะก็ฉันพูดความจริงไม่ใช่หรอ ไหนตอนเด็กๆคุยนักคุยหนาว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ แต่ทุกวันนี้ก็ดูสิเห็นเป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอก
เลิฟเราขอเล่นด้วยสิ ไม่อะเราไม่เล่นกับคนจน แต่เราอยากเล่นด้วยนี่ ออกไป สกปรก โอ๊ย นี่เธอทำการบ้านเหรอ แล้วโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร อยากเป็นนักธุรกิจอะ คนจนๆแบบกะเพราอะจะเป็นไปได้ยังไง
วันนี้รีบทำการบ้านดีกว่า จะได้ไปทำงานพิเศษต่อ
เอ้าเฮียกะเพรามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะ
อ้าวเลิฟ พอดีเรากำลังรีบทำการบ้านน่ะ
รีบทำไมอ่ะส่งตั้งอาทิตย์หน้าแน่
เราทำงานพิเศษอ่ะ เราเลยต้องรีบเคลียร์งาน เดี๋ยวงานมันเยอะ
แกทำงานพิเศษทำไมอ่ะหรือว่าทุกวันนี้ยังคงไม่มีจะกินอยู่เหมือนเดิม
นี่เลิฟ ทำไมแกพูดแบบนี้อ่ะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ก็มันเป็นความจริงไม่ใช่หรอที่แกต้องไปทำงานพิเศษแบบเนี้ยเพราะว่าแกไม่มีเงิน
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเลิฟ
มันเกินไปตรงไหนไม่ทราบฉันจำได้นะว่าสมัยก่อนอ่ะบ้านของแกมันจนมากจนต้องเก็บขยะมาขายเพื่อหาเงินมาประทังชีวิตไม่ใช่หรอ
แต่นั่นมันก็อาชีพสุจริตนะเลิฟ ทำไมแกต้องดูถูกฉันด้วยอ่ะ
เอ้า แล้วนี่แกจะมาโมโหใส่ฉันทำไมเนี่ยหืยไปดีกว่าน่ากลัวน่ากลัว แก ฉันมีเรื่องจะเมาส์
ทีนะสอง x กำลังสองเนาะ
ฮัลโหล จำได้ไหมหุยมือเมื่อวานงานดีเวอร์รู้ได้ไงจะพูดเรื่องนี้
อ่ะวันนี้ตามโต๊ะแปดนะฝากร้านด้วยล่ะ
ได้ค่ะ เออว่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าเราสามารถเซ็นสัญญากันได้เมื่อไหร่คะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ใช้บริการกับกะเพราค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ราบรื่นนะ
แม่ โทรมาทำไม ฮัลโหลค่ะแม่
ฮัลโหลเยเลิฟ จบมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่แกจะหางานทำสักทีฮะ
โอ้ยแม่หนูก็หางานอยู่นี่ไงคะ แต่ว่าส่งเรซูเม่ไปหมดแล้วทุกบริษัทจะไม่เห็นมีบริษัทไหนตอบรับกลับมาเลย
ฉันว่าแกไม่ได้หามากกว่ามั้ง
แม่จะไปรู้อะไร หนูหาทั้งแบบออนไลน์ทั้งวิ่งเข้าบริษัทหนูก็ไปมาแล้ว
ฉันรู้ดีจนแหละ เมื่อวานแกยังโพสต์ story ไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่เลย ฉันขอบอกแกไว้เลยนะ ถ้าแกยังหางานไม่ได้ภายในสองเดือนเนี้ย ฉันจะไม่ส่งเงินให้แกใช้แม้แต่บาทเดียว
ไม่ได้นะแม่ หูย
แค่นี้แหละ
เอ้าแม่ เอ้า อะไรของแม่เนี่ย โห บริษัทใหญ่โตมากเลยอะ แต่นี่มันจะเลยเวลาสัมภาษณ์งานแล้วนี่ ไม่ได้ละต้องรีบไป
ไปละ
รีบไปละโอ๊ย
เจ็บนะเนี่ย
เหยียกกระเพรา ไม่มีตาหรือไงเดินถึงไม่ได้ดูคนอื่นเขาแบบเนี้ย
แกต่างหากที่ไม่มองทาง ตาบอดหรือเปล่า
ไม่ได้เจอกันนานปากแซบขึ้นเยอะเลยนะ ว่าแต่ คนสภาพแบบแกเนี่ยมาทำอะไรที่บริษัทใหญ่โตแบบนี้ไม่ทราบ
ตาก็มีแค่นี้ดูไม่ออกเหรอ ฉันก็มาทำงานนะสิ
ทำงาน แกทำงานที่นี่เหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่งั้นฉันจะมาเดินที่นี่ทำไมล่ะ
แต่ก็ช่างเถอะ ฉันไม่ได้อยากจะรู้เรื่องของแกสักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าลูกคนเก็บขยะจนๆแบบแกคงเป็นได้แค่พนักงานทั่วไปละสิ
แล้วแกรู้ได้ไงว่าฉันเป็นพนักงานธรรมดาทั่วไป จริงๆแล้วฉันเป็น
ไม่ต้องบอกหรอก เพราะว่าคนอย่างแกไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ไม่มีทางเจริญก้าวหน้าไปกว่าฉันหรอก
แกนี่ไม่เปลี่ยนจากเมื่อก่อนเลยนะ ชอบดูถูกคนอื่นยังไงก็ยังดูถูกคนอื่นอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ ก็ฉันพูดความจริงไม่ใช่หรอ ไหนตอนเด็กๆคุยนักคุยหนาว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ แต่ทุกวันนี้ก็ดูสิ เห็นเป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอกอ่ะคุณมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเลิฟ เอ้าคุณกะเพราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกะเพราเหรอคะ ใช่จ้ะ ฉันขอแนะนำอย่างเป็นทางการ นี่คือคุณกะเพราเจ้าของบริษัทนี้จ้ะ
ฮะ นี่นะเจ้าของบริษัท
ใช่แล้วค่ะ คุณกะเพราเก่งมากเลยนะคะ ที่บริษัทของเราใหญ่โตแล้วก็มีลูกค้ามากมายขนาดนี้ เป็นเพราะการบริหารงานของคุณกะเพราทั้งนั้นเลยค่ะ แถมปีที่แล้วคุณกะเพรายังได้รับการจัดอันดับให้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของประเทศไทยด้วยนะคะ
ทีนี้แกรู้หรือยังว่าฉันทำงานตำแหน่งอะไร
นี่แกไปก่อตั้งบริษัทตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฉันก็ไม่นึกเลยนะว่าคนที่ดูถูกฉันในวันนั้นน่ะจะมาสมัครงานบริษัทฉันในวันนี้ แต่ฉันขอบใจแกมากนะที่เป็นแรงผลักดันด้านลบจนฉันมีถึงทุกวันนี้
นี่แกกล้าเยาะเย้ยฉันเหรอยายกะเพรา
ฉันไม่ได้เยาะเย้ย ฉันพูดความจริง วันนี้ฉันทำตามความฝันของฉันสำเร็จแล้ว แล้วแกล่ะ นอกจากดูถูกคนอื่นเนี่ย แกมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างปะ คุณมี่คะ รบกวนช่วยเอาเอกสารสมัครงานของผู้หญิงคนนี้ออกด้วยนะคะ ฉันไม่รับเขาเข้าทำงาน งั้นเดี๋ยวฉันไปคุยกับลูกค้าก่อนนะคะ แล้วจะรีบกลับมา
คุณมี่ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ นี่เลิฟยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลย
ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณเลิฟ มีเองก็ต้องทำตามคำสั่งของคุณกะเพราเหมือนกัน ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว คุณมี่คะ คุณมี่ คุณจะมาทิ้งใบสมัครฉันแบบนี้ไม่ได้นะ นี่ฉันมาไกลมากเลยนะ คุณมี่ยายกะเพรา เออ ไม่ทำก็ได้ไว้บริษัทบ้าเอ้ย
ชีวิตจะดี สังคมจะดีเริ่มที่ตัวเธอ เปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากว่าเธอรู้ตัวว่าผิด